ตอนเราเด็กๆ แม่เรามักจะไปเก็บผักริมรั้วบ้างในสวนบ้าง มาทำกับข้าวให้เรากิน ซึ่งอาหารนั้นก็จะฝังอยู่ในความทรงจำของเรา พอเราเข้ามาในเมืองกรุง เราก็ไม่ได้กินอาหารนั้นอีกเลย แต่บัดนี้ เรามาย้อนความทรงจำวัยเด็กกันเถอะ มาเริ่มกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดป่า เราก็จะมาแนะนำเครื่องกันก่อนนะคะ เครื่องก็จะมีดังนี้ ก็คือชะอม ถั่วพู แล้วก็ มะเขือ แล้วก็กระเทียม พริกขี้หนูสวน ข้าวโพด แล้วก็มะเขือพวง อันนี้คือกุ้งนะคะ ส่วนอันนี้คือมันกุ้ง นี่ค่ะ ก็คือวัตถุดิบก็จะมีเท่านี้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็คือเดี๋ยวมาแนะนำให้ดูอีกทีนะ โอเค ส่วนเครื่องปรุงก็คือจะมีแค่นี้นะคะ ก็คือน้ำตาล น้ำมันพืช น้ำมันพืชคือเราใช้น้ำมันหมูนะคะ ส่วนไอ้นี่ก็คือน้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลา เครื่องปรุงก็คือจะมีแค่4อย่าง ก็คือจะมีแค่นี้ทั้งหมด เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นมะเขือไว้ก่อนนะคะ มะเขือเราก็ หั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ หั่นเสร็จแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ มันจะได้ไม่ดำ ต่อไปเราก็จะหั่นถั่วพูค่ะ นี่ก็เด็ดเอาแต่อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็หั่นกระเทียมค่ะ
เราก็จะมาตั้งกระทะกันเลยนะคะ พอกระทะเริ่มร้อน เราก็จะใส่น้ำมันหมูลงไป ก็น้ำมันหมูจะใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ที่เราใช้น้ำมันหมูก็คืออย่างที่รู้กันนะคะ เพราะว่าน้ำมันหมูเนี่ยมันก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำมันพืชนะคะ เราก็เลยจะใช้น้ำมันหมูแทน พอน้ำมันเริ่มละลายเสร็จเราก็จะมาใส่ กระเทียมกับพริกเลยนะคะ กระเทียมสับเราจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนพริกขี้หนูสวนน่ะเราจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ สับให้ละเอียดทั้ง2อย่างเลยนะคะ ผัด ไฟอ่อนหรือไฟกลางไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเราก็จะใส่มันกุ้งกันเลยนะคะ
มันกุ้งนะคะ
มันกุ้งเราจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พอเราใส่มันกุ้งลงไปแล้วเราก็จะใส่ กุ้งตามลงไปด้วยเลยนะคะ เราจะใช้กุ้งขาว ที่เราล้างไว้เมื่อวานแล้วก็คือเอาขี้ออกแล้วนะคะ ก็คือใส่ลงไป 10-12 ตัวนะคะ พอผัดไปสักพักหนึ่งกุ้งก็จะสุกประมาณเท่านี้นะคะ เราก็จะปรุงรสกันเลย เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ
ตาลทราย
แล้วก็น้ำปลา
ปลา
2 ช้อนโต๊ะนะคะ พอใส่เครื่องปรุงหมดแล้วเราก็จะผัดไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันหมด พอตอนนี้เราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ข้าวก็คือ2ถ้วยนะคะ 2ถ้วยเล็กๆอะค่ะ พอเราใส่ข้าวลงไปแล้วเราก็จะผัดไปสักพักนะคะ เพื่อให้มันเข้ากัน พอเราผัดจนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่มะเขือเปราะที่เราแช่น้ำเกลือไว้อะนะคะ ลงไป มะเขือเปราะเอาไปล้างน้ำทิ้งก่อน1น้ำนะคะ จะใช้ปริมาณของมะเขือเปราะ3ลูกค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปเลยนะคะ ข้าวโพดอ่อนเราจะใช้5ฝักนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะ มะเขือพวงเราก็จะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ พอใส่ลงไปแล้วเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้มันสุกอีกสักแป๊บหนึ่งอะนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ถั่วพูลงไปค่ะ ถั่วพูเราจะใช้5ฝักเหมือนกันนะคะ พอใส่ลงไปแล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันก่อน เหมือนเดิมค่ะ เราใช้ไฟแรงผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ พอเราดูว่าทุกอย่างเริ่มสุกแล้ว เราก็จะปิดท้ายด้วยชะอม ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ชะอม พอใส่เสร็จผัดไปสักแป๊บหนึ่งก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไปจัดจานกันเลยนะคะ พอจัดจานเสร็จหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ข้าวผัดป่าค่ะ
เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ
อื้อหือน้ำลายสอ
ข้าวผัดป่า รับรองต้องลองทำดูนะคะ
ต้องลองนะครับอร่อยจริงๆ
นี่ เรียบร้อย โอเค